ก็สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้จะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะก็เป็นที่สวนนะฮะติดชุมชน มีพื้นที่อยู่ที่3งาน16ตารางวานะฮะลูกค้า ก็ด้านหน้าแปลงหันไปทางทิศใต้นะฮะ ก็อยู่บ้านทุ่งป่ายางนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะลูกค้าเป็นที่สวนนะฮะเป็นที่สวน แบ่งสรรปันส่วนกับพี่น้องแล้วนะฮะก็คืออยากขายนะฮะก็คือ3งาน16ตารางวาขายที่ 800,000 บาทนะฮะก็หมุดโฉนดจะเริ่มต้นตั้งแต่จุดนี้เลยนะฮะ นะฮะซุกอยู่ ชิดกอไผ่นะฮะมุมด้านขวาแปลงนะฮะ หมุดโฉนดจะอยู่ทางด้านขวาแปลง หน้ากว้างของที่ดินจะอยู่ที่21เมตรนะฮะ21เมตร ก็ด้านข้างมีเพื่อนบ้านนะฮะมีเพื่อนบ้าน แล้วก็ด้านซ้ายของแปลงนี่มีความลึกอยู่ที่71เมตรนะฮะ แล้วก็ด้านขวาแปลงนี่มีความลึกอยู่ที่73เมตรนะฮะ แล้วก็ความกว้างด้านหลังอยู่ที่15เมตรนะฮะภายในก็ปลูกต้น ลำไยนะฮะมะม่วงนะฮะผลไม้นานาชนิดเลยนะฮะ ก็สามารถทำเป็น พื้นที่บ้านได้นะฮะลูกค้าเพราะว่า มีเพื่อนบ้านนะฮะ ก็พื้นที่แปลงก็เป็นพื้นที่ ดั้งเดิมนะฮะไม่ต้องถมนะฮะ ภายในก็จะมีต้นไม้ผลนานาพันธุ์เลยนะฮะ ก็ด้านหลังแปลงก็จะได้วิวดอยปุยนะลูกค้านะ ก็จะเป็นวิวดอยปุย มีเพื่อนบ้านนะฮะได้กำแพง รั้วบ้านหนึ่งด้านนะฮะติดกับเพื่อนบ้านนะฮะด้านซ้ายของที่ดินนะลูกค้านะ ก็ด้านหลังก็มีความกว้างอยู่ที่15 เมตรนะฮะ ก็ตามแนวที่ตัดหญ้านี่เลยนะฮะ ก็จะมีแนวรั้วดั้งเดิมนะลูกค้า นะฮะมีร่องรอยของแนวรั้วนะฮะ ได้พื้นที่เยอะนะฮะได้พื้นที่เยอะ ก็อยู่ในชุมชนเลยนะฮะ ก็ห่างจากถนนชร4016เข้ามา800 เมตรนะฮะ แล้วก็ไปตลาดห้วยสักเพียง 3.8 กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็ไปสนามบิน 23 กิโลเมตร โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ 17 กิโลเมตรนะฮะเซ็นทรัลเชียงราย 15 กิโลเมตร ก็มีเพื่อนบ้านไม่เปล่าเปลี่ยวนะฮะ ก็ด้านหน้าแปลงก็เป็นถนนสาธารณะเป็นถนน ลาดยางนะฮะ ก็ความกว้างของถนนนี่กว้างเลยทีเดียวนะฮะลูกค้ารวมไหลทางก็ประมาณ8 เมตรเลยทีเดียว ก็น้ำไฟหน้าที่ดินเลยนะฮะน้ำไฟตรงหน้าที่ดินเลย เมื่อกี้เราเข้ามาจากถนน บ้านทุ่งป่ายางไปบ้านใหม่นาวานะฮะเข้ามาประมาณ50 เมตรนะฮะ เป็นชุมชนใหญ่นะฮะลูกค้าแถวนี้ ก็เข้าซอย8นะลูกค้า เข้าซอย8ก็ถนนเส้นนี้ไปตรงนี้ของเรานะฮะตรงด้านหน้าของเรานี่ก็จะไปบ้าน ใหม่นาวานะลูกค้าแล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็จะออกถนนชล4016นะฮะหรือว่าเข้าเมืองเชียงรายนะฮะ ก็เชื่อมต่อได้หลากหลายเส้นทางนะฮะ เราเข้าไปประมาณแค่50 เมตรเองนะฮะ ก็ตามไปชมทางออกจากพื้นที่แปลงกันนะฮะลูกค้า ก็ทางเข้าออกก็เป็นชุมชนหนาแน่นเลยนะฮะ ก็พิกัดอยู่ที่บ้านทุ่งป่ายางนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นชุมชนใหญ่นะฮะชุมชนค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ก็ ตรงนี้ก็เป็นถนนชร4016เชียงรายนะฮะลูกค้า เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าเมืองเชียงรายเลี้ยวขวาก็จะไป หนองหลวงนะฮะบ้านปงหลวงอำเภอเวียงชัยนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็ขอลากันเท่านี้ก่อนนะฮะก็ฝากติดตามต่อคลิปหน้าเลยละกันนะครับสวัสดีครับ